กราบสวัสดี FC สู่ผู้สุขคนครับมื้อนี้หลอดมีรายการบั้งไฟบ้านดอนกลอยตำบลหนองฮีอำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทำการจุดสองฐานรายการบั้งไฟมีดังต่อไปนี้นะครับบั้งที่หนึ่งแอดเทวดาบั้งที่สองเทพสมพรบั้งที่สามบุญทรัพย์มั่งคง <laughs> มั่งคงนะครับบ้านที่สี่ชัยจราจรห้าคนลาฝันหก แบ่งมีชัยเจ็ดพนาศัพท์แปด คู่เบียร์สังลุยเก้าเบนนำชัยสิบดอนกลอยนครบวกดิวเทวดานะครับสิบเอ็ด พี เค Galaxy สิบสองกำนันสังลุยสิบสามเสียอามสังลุยหนึ่ง สิบสี่นายกบอยสังลุยสิบห้าปอโยงสังลุยสิบหกน้องติวเตอร์สิบเจ็ดต้อยแอร์เบิกฟ้าสิบแปดน้อง น้องชนลีนะครับ สิบเก้าน้องสิริพรนะครับยี่สิบเสียอามสังลุยสอง ยี่สิบเอ็ดกะทิสังลุยนะครับยี่สิบสองสืบเอาเองนะครับตุลาการโดยกะทิลอยฟ้าบวกไพ่ดำน้อยเสียงสวรรค์นะครับงานประเพณีฟรีทุกที่ยืนนะครับอย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันนะครับส่วนความชอบส่วนตัวของหลอดแอดเทวดานะครับผมนะแอดเทวดา ราคาสูงนะครับแต่ก็เชื่อได้นะครับ คิดว่านะครับคิดว่าสิหวานนะครับ <laughs> แต่ผู้ใดบ่มักนางเบิงราคามันสูงนะครับแต่หลอดก็ยังมักอยู่นะครับเทพสมพรอ่ะอยู่ อยู่บ้านยังก็ให้ได้แซมเลยนะครับเทพสมพรนะครับ แม่นเทพสมพรบ่เนาะได้แซมอยู่ห้วยแก้งนะครับอ่ะน่าจะเป็นเทพสมพรนะครับสามร้อยหกสิบห้าวินะครับผม อ่ะแล้วก็ อีกบางหนึ่งใช่จราจรนะครับแล้วก็อีกบางหนึ่ง พี เค Galaxy นะครับฟอร์มดีนะครับ พี เค Galaxy นะครับขั้นให้เชียร์บางเดียวแขนแขนลุงหลอดเชียร์ พี เค Galaxy นะครับผมมาแต่นะครับบังไฟแอบแสบลุงหลอดมีนะครับมีพี่ในน้องนะครับลุงหลอดมักพนาศัพท์นะครับผมมาจับตามองให้ดีนะครับพนาศัพท์นะครับก็อีกบางหนึ่งดอนกลอยนครนะครับพวกดิวเทวดานั่นเองนะครับผมอย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันนะครับเรือแต่สีโศกทิมันนะครับส่วนกะทิทองครับกะทิสังลุยกับไปเบิ่งเอานะครับว่าบางใดนะครับผมเป็นตะไลได้บ่นะครับผม <laughs> อ่ะความชอบส่วนตัวคือความชอบส่วนตัวนะครับบ่ได้เกี่ยวข้องไฟใดๆทั้งสิ้นบ่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะครับเห็นด้วยก็ตามเห็นต่างก็ส่วนนะครับไฟสองฐานจุดนะครับผมซื้ออาจสิงงๆในจักหน่อยนะครับตั้งแต่เพิ่นก็เป็นชาวบ้านนำเข้านะครับไปเบิ่งเอานะครับลำโตของไผเอามาแตะใสนะครับสืบดีๆนะครับผมสืบจนสุดระวังเอง <laughs> สืบหลายหูหลายเสียหลายก็มีเยอะแยะมากมาย อ่ะอย่างเช่นลุงหลอดนะครับหูหลายเสียหลายนะครับผมหากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูงขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับลุงหลอดก็ไม่ยังตัดสินใจนะครับว่าสิไปใส่นะครับเดี๋ยวหาข้อมูลก่อนนะครับเดี๋ยวมาแจ้งพี่แจ้งน้องอีกที่หลังนะครับ